ส่วนมากช่วงนี้จะมีแบบเป็นซีรีส์อะค่ะที่ก็มีเล่นไปเรื่องหนึ่งตอนนี้เราก็ Freelance แล้วด้วยอะไรเงี้ยก็จะมีแบบกระจุกกระจิบมาค่ะแต่ว่ากี้อาจจะแบบรับเยอะมากอาจจะไม่ไหว กี้ตื่นเช้านอนดึกแบบแต่ก่อนไม่ได้คือบางคนอาจจะเข้าแบบไม่รู้ว่าการถ่ายซีรีส์หรือถ่ายละครหรือถ่ายหนังอะ มันเหนื่อยแล้วมันเหนื่อยมากๆเลยเพราะว่าเริ่ม เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ6 ทุ่มเนาะนัดกอง6 ทุ่มเสร็จ4 ทุ่มกว่าเราจะแบบถึงบ้านล้างหน้านู่นนี่นั่นแล้วก็ทำการบ้านสำหรับวันรุ่งขึ้นอะบางวันเราได้นอนแค่ประมาณ3-4 ชั่วโมงเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยถามว่าทำได้ไหมทำได้นะแต่แค่จะฮึดทำได้ประมาณแบบ6 ถึง 8 เดือนแล้วก็ต้องพักแต่ทำติดติดต่อต่อกันเหมือนแต่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยแบบพร้อมกันสองเรื่องหรืออาจจะ สองเรื่องติดติดกันแบบเสร็จเรื่องนึงแล้วต่ออีกเรื่องนึงเลยอาจจะ ไม่ค่อยไหวแล้วจริงๆ